เมื่อน้องสาวเนี่ยอยากแต่งรถซิ่ง คนเป็นพี่ชายเนี่ยจะนิ่งเฉยได้ไงจริงปะและสำหรับวันนี้พี่น้องสายซิ่งเขาขับ Civic FE มาขับเดิมๆมาเบื่อและก็เลยมาจัดชุด Happy Meal ชุดใหญ่ชุดโตใช้โยโฮฮิลโอ้โหเจ็บคออีกแล้วคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Civic FE Step แต่งเกือบ 300,000 ของน้องสาวผู้น่ารักคนนี้มีอะไรบ้างและจะออกมาหล่อขนาดไหน เริ่มขั้นตอนแรกในการทำการ setting โช้คอัพสตาร์บักเกียร์เพราะก็ใส่แรงม้าเข้าไปที่ตัวโช้คและใช้เวลาติดตั้งเพียงไม่นานครับโช้คอัพ HDI S Spec คู่หน้าและคู่หลังพร้อมแขนปรับ camber เนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อย ส่วน fitment เนี่ยอยากได้แบบไหนแจ้งทาง Racetec ได้เลยนะครับ จะเอาเป็นสเต็ปใช้งานหรือสเต็ปซิ่งจอดโชว์หล่อๆเนี่ยก็บอกกันได้ ตัวล้อเลือกใช้เป็น BBS CAR 4 Satin Black ล้อ flow forming น้ำหนักเบาจากค่าย AOW ต่อด้วยการติดตั้งกันชนหน้า FL5 Type R บอกเลยว่าหล่อดุขึ้นมาเป็นกอง พร้อมกับติดตั้งกันชนหลัง FL5 Type R ไปด้วยสำหรับคันนี้สั่งทำเป็นพิเศษ diffuser หลังคาร์บอนพร้อมกับเพิ่มเติมชุดคาร์บอนรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอน FL5 รวมถึง underboard ข้างคาร์บอนยังไม่จบเพียงเท่านี้คายไอเสียจะชุดท่อออก3ทางปลายคาร์บอนขวาต้องบอกเลยว่าพี่น้องคู่เนี่ยเขาแต่งรถได้สุดจริง และยังไม่จบเพียงเท่านี้โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอแก้อาการล้อมันต้อง